อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีรอมฎอนปี
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เก้า นะคะ รายการออกอากาศทุกวันค่ะตลอดทั้งเดือนรอมฎอนตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้จัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันวิลามุนวเราะห์
และผมครับอิรฟันเวหมะเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ
ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า พวกท่านจงทานซะฮุรเถิด เพราะซะฮุรมีความบารอกัตหรือความประเสริฐที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้แก่ตัวเขาตลอดทั้งวันที่เขาถือศีลอด รายงานโดยอัลบุคอรีและมุสลิม
เอาละค่ะท่านผู้ชมเรามาดูกันว่าวันนี้ทางรายการของเรามีเนื้อหาอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างไปรับชมไฮไลท์พร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับช่วงแรกนะครับในช่วง Dr.Winai Exclusive ครับวันนี้อาจารย์จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
วันนี้ค่ะอาจารย์วินัยจะมาพูดคุยในเรื่องของ Anti-aging part หนึ่ง ค่ะบทบาทของไฟโตนิวเทรียนท์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะและในช่วงที่สองค่ะในช่วงของ Halal Highlight วันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมคะพี่ฟัน
วันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทในการตรวจประเมินด้านฮาลาลของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลร่วมกับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่กันครับจะมีอะไรน่าสนใจนั้นเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์กลับมาพบกับช่วงของ Dr.Winai Exclusive กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของสารไฟโตนิวเทรียนต์ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเราก็จะพูดคุยกับกูรูด้านนี้ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นโภชนาการที่เราได้คุยกันไปเมื่อตอนที่ตอนที่ผ่านมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาโฟกัสในเรื่องของไฟโตนิวเทรียนต์นะคะว่าคืออะไรนะคะ เราก็ขอต้อนรับท่านรองศาสตราจารย์ Dr.Winai ดะห์ลันค่ะอาจารย์สลามอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยในแง่ในเรื่องของเหมือนศาสตร์ชะลอวัยค่ะอาจารย์ในเรื่องของ anti aging แต่ว่าเราจะมาพูดคุยในเรื่องของบทบาทไฟโตนิวเทรียนท์ในการต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ก่อนที่จะเริ่มตรงนั้นเนี่ยอยากจะให้อาจารย์ได้พูดให้ท่านผู้ชมได้ฟังค่ะว่าไฟโตนิวเทรียนท์เนี่ยค่ะคืออะไร
ครับครับ อาพอดีดรนูริซันพูดเรื่องของศาสตร์ชะลอวัย
ใช่ค่ะ
นะผมอยากจะ ขยายความนิดหนึ่ง
ค่ะ
งั้นมันมีคำอยู่สองคำนะที่เราควรจะ ต้องทำความเข้าใจแล้วก็พยายามให้มันคุ้นเคยสักนิดหนึ่งก็คือเรื่องชะลอวัยและก็เรื่องของการยืดอายุไข
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะ มันมันไม่เหมือนกันนะ วันนี้เนี่ยโภชนาการลงมาแสดงบทบาทในเรื่องของการชะลอวัยและก็การยืดอายุไข
ค่ะ
ค่อนข้างมาก
อืม
นะแล้วก็ตัวที่เข้าไปมีผลเลยก็คือพวกไฟโตนิวเทรียนเดี๋ยวค่อยพูดว่าไฟโตนิวเทรียนเนี่ย
ค่ะอาจารย์
คืออะไรนะ ชะลอวัยนั้นหมายความว่า เราเนี่ยนะครับแก่ช้าลง
อืม
แก่ช้าลงชะลอวัยนะอันนี้เนี่ยแล้วก็ยืดอายุไขเนี่ยหมายความว่าเราเนี่ยจะมีอายุยืนขึ้นมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะมีอายุได้ถึง
ค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบปีหนึ่งร้อยหกสิบปีไกลไปได้ขนาดนั้นแต่ว่าเราเจอทั้งอุบัติเหตุเจอทั้งโรคภัยเจออะไรต่ออะไรเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์
ทำให้เราอายุน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ทำให้เราเนี่ยนะอายุสั้นลงไปกว่าเจ็ดสิบปีจากหนึ่งร้อยสี่สิบละ
สั้นลงใช่ไหมคะค่ะ
เราลงมาเหลือแค่เจ็ดสิบแล้วก็จาก
อืม อายุเฉลี่ยปัจจุบันก็เลยประมาณ เจ็ดสิบปีค่ะ
เจ็ดสิบแปดสิบปีเราจะอยู่ประมาณนั้นอ่ะประเด็นก็คือ
ค่ะ
เราจะทำให้เราเนี่ยแก่ช้าลง ได้หรือไม่
ค่ะ
นะครับนะฮะแล้วก็อายุไขเนี่ยยืนยาวขึ้นได้หรือไม่จริงๆไม่ได้ยืนยาวขึ้นหรอก
ค่ะ
นะมันควรจะมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะนะเราก็พยายามกลับไปเป็นอย่างที่มันควรจะเป็นนะอัลลอฮ์ให้เรามา
ค่ะ ค่ะ
นะจนกระทั่งถึงหนึ่งร้อยสี่สิบปีเราได้ไปทำให้สร้างปัญหาแก่ตัวเราเองนะครับกินไม่ถูก ปฏิบัติไม่ถูกนะฮะไฟโตนิวเทรียนเนี่ยมันก็คือสารเคมีที่มันอยู่ในพืช
ค่ะ
ทุกอย่างมันอยู่ในพืชเนี่ยมันเป็นสารเคมีทั้งนั้นนะแต่ว่าในสารเคมีที่มันอยู่ในพืชผักอะไรที่มันอยู่ในโลกเนี่ย
อืม ค่ะ
มีประมาณร้อยล้านชนิด แต่ว่าตัวที่ไปก่อให้เป็นประโยชน์ก่อต่อสุขภาพเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ประมาณแสนชนิดโอ้โหน้อยกว่ากันเยอะเลยนะไอ้แสนชนิดเนี่ยเขาเรียกไฟโตนิวเทรียน
อืม อืมค่ะ ค่ะอาจารย์
นะก็คือพฤกษเคมี
อ่า ภาษาไทยก็คือพฤกษเคมีนะคะค่ะ
พฤกษ พฤกษเคมี ถ้าเรามาดูสารอาหารที่มันทำให้ร่างกายเรามี สุขภาพที่ดีหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยจริงๆแล้วสารอาหารพวกนี้นี่มีอยู่ประมาณสัก
ค่ะอาจารย์
สี่สิบถึงห้าสิบ ชนิดเท่านั้นนะ แต่ไฟโตนิวเทรียนที่ทำให้เราสุขภาพที่ดีเนี่ยนะมันมีอยู่ประมาณ
อืม
ห้าหมื่น เห็นไหม
อ่า
มันมีมากกว่ามหาศาลเลย
ค่ะ
นะไฟโตนิวเทรียนพวกนี้นั้นนะครับมัน มันช่วยในเรื่องของการที่ทำให้พืชเนี่ย นะฮะสามารถที่จะต้านทานในพวกแมลงได้โรคต่างๆที่มากับพืชได้
อืม
และก็คุณสมบัติพวกนี้นะครับที่ทำให้มันต่อสู้กับโรคได้นะทำให้มันต้านทานแมลงได้ในที่สุดพอเราไปกินเนี่ย
ค่ะ
มันก็ติดมาที่เรา
อา
ประโยชน์ตรงนี้มันเข้ามาที่เราก็จะทำให้ภูมิต้านทานของเราดีขึ้น
ค่ะ
ทำให้เราต่อสู้ต้านทานโรคได้ดีขึ้นคือเสริม ในทางโภชนาการเนี่ยพวกไฟโตนิวเทรียนต์เนี่ยไม่นับเป็นสารอาหาร
อา
ยังไม่นับเพราะสารอาหารเนี่ยหมายความว่าถ้าเราขาดแล้วเราอยู่ไม่ได้
ค่ะ อา
แต่ว่าไฟโตนิวเทรียนต์พวกนี้เราขาดแล้วเราอยู่ได้
ค่ะอาจารย์ อืม
นะแต่ว่าถ้ามันมาเราได้รับแล้วเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่า
ค่ะทำให้สุขภาพดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
อ่าใช่ใช่ตรงเนี้ยนะครับเราก็เลยมาแนะนำกันนะว่าจริงๆแล้วเราควรจะได้รับไอ้พวกไฟโตนิวเทรียนต์พวกนี้นะครับเพื่อจะทำให้สุขภาพของเราเนี่ยดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาบอกโอ rejuvenate
อืม
นะหรือก็ทำให้เราเนี่ยกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะแล้วก็ตีนกาอะไรต่างๆเนี่ยไอการเกิดตีนกาเนี่ยมันเนื่องจากคอลลาเจนที่มันอยู่ใต้ผิวเนี่ยมันถูกทำลายไปด้วยอนุมูลอิสระ
อืม
นะครับแล้วก็ผิวก็เลยยุบลง
ค่ะ จากที่ตึง ๆ อยู่ใช่ไหมคะอาจารย์ <chuckles>
โอ้มันก็เลยยุบลงพอยุบลงมันก็เลยกลายเป็นรอยเหี่ยวย่น
ค่ะ
นะเพราะนั้นถ้าเรา สามารถที่จะทำให้พวกคอลลาเจนเนี่ยซึ่งมันเป็นเหมือนอย่างค้ำยันอะ
อา
ใต้ผิวหนังเนี่ยเออนะ
ค้ำยันผิวหนังของเราให้ตึงอยู่นะคะ
นะไม่ไม่ไม่ถูกทำลายไปไม้ค้ำยันพวกนี้ไม่ถูกทำลายไปเนี่ยผิวหนังเราก็ไม่ทรุดตัวลงเราก็จะไม่เหี่ยวย่น
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีกลไกอะไรบ้างในการที่จะทำให้ ผิวหนังของเราเนี่ยไม่เหี่ยวย่น
ค่ะ
ทำให้เราเนี่ย สดชื่น
ค่ะอาจารย์
นะครับไม่ถูกทำลายด้วยอนุมูลอิสระต่างๆพวกนี้เดี๋ยวเราก็จะมา ขยายความกันในเรื่องของอนุมูลอิสระจะเจอได้ที่ไหน
ค่ะอาจารย์ก็อย่างไฟโตนิวเทรียนต์จริงๆแล้วเนี่ยมีบทบาทมากมายไม่ว่าจะเป็นต้านการอักเสบหรือว่าอะไรหลายอย่างที่เขาเรียกว่าคุณสมบัติของมันนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาโฟกัสในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระค่ะว่าเราเจอมลภาวะมากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาเราทานอาหารหรือเมตาบอลิซึมในร่างกายและสภาวะที่เราเจอเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดอนุมูลอิสระทั้งนั้นเลยทีนี้เราจะไฟโตนิวเทรียนต์ของเราค่ะจะมีบทบาทในการต้านอนุมูลอิสระอย่างไรค่ะ
นะ ครับครับ เวลาเราพูดถึงอนุมูลอิสระเนี่ยนะอนุมูลอิสระมันก็คือโมเลกุล
อืม
แล้วมันสูญเสียอิเล็กตรอนตัวข้างนอกไป
เหมือนมันไม่เสถียรน่ะค่ะ
อ่ามันไม่เสถียรอ่าอิเล็กตรอนเนี่ยที่มันวิ่งอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะมีสองตัวคู่กันเสมอแต่ถ้ามันหายไปตัวหนึ่งเนี่ยตัวที่เหลือเนี่ยโอ้มัน
อืม
มันโหยหาคู่ของมัน
อา
นะเพราะฉะนั้นมันโหยหาโอ้ยแฟนฉันหายไปไหนอะไรมันก็อาละวาด
ค่ะ <chuckles>
มันก็อาละวาดพวกนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกของอนุมูลอิสระจริงๆแล้วมันมีประโยชน์
ค่ะ อืม
อนุมูลอิสระมันจะทำหน้าที่ในการที่เหมือนระเบิดอะนะครับมันจะทำลายพวกไอ้แบคทีเรียพวกไวรัสอะไรต่างๆเหล่านี้ที่อยู่ในร่างกายเรา
อืม ที่อยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วใช่ไหมคะค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดพวกโรคอะไรต่างๆเนี่ยร่างกายมันจะสร้างอนุมูลอิสระแล้วมันเข้าไปทำลายพวก
อา
แบคทีเรียไวรัสเพราะฉะนั้นมันเป็นประโยชน์
ค่ะ
แต่ว่าอะไรที่ก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเป็นประโยชน์แล้วถ้ามันมากไป
อา
ระเบิดบางทีมันมันมีมากไปมันก็ระเบิดเอาร่างกายเราพังไปด้วยเพราะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องรู้จักวิธีการควบคุม
ค่ะ
นะไม่ทำให้อนุมูลอิสระมันเกิดขึ้นมาได้มากเกินไป อนุมูลอิสระเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้จากความผิดปกติของไอ้พวกโมเลกุล
อืม
นะเกิดมาจากออกซิเจน นะที่เราได้รับเข้าไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าออกซิเจนเนี่ยที่เราหายใจเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
มัน active จนเกินไปในที่สุดเนี่ยมันก็ไปทำให้เกิดอนุมูลอิสระ
อืม
พวก ยู วี อัลตราไวโอเลต ถ้าในที่สุดเนี่ยมันผ่านเข้าไปจนกระทั่งอยู่ใต้ผิวหนังเราเนี่ยเกิดจากเรื่องของไออากาศของเราเนี่ยมันมีรูของโอโซน
อา
เนี่ยมันรั่ว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนะแสง ยู วี มันก็จะผ่านมาจนกระทั่งถึงเราพวกนี้ นะครับในที่สุดเราจำเป็นที่จะต้องดูแลสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะดูแลเวลาเรา เดินไปตากแดดนี่นะครับช่วงสาม เก้าโมงเช้าจนกระทั่งถึงสามโมงเย็นเนี่ยนะแนะนำว่าให้ใส่ถุงมือกางร่มใส่หมวกใส่แว่นอะไรทำนองเนี่ย
ค่ะ
ก็จะแนะนำนะเราเนี่ยจะต้องคุ้นเคยกับการที่จะป้องกันแล้วก็ บรรยากาศในบ้านเราเนี่ยมันจะมี ยู วี เนี่ยค่อนข้างสูงนะ ยังไงร่างกายเราก็ได้รับนะครับ
ค่ะ
การที่จะป้องกันเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีสารต้านอนุมูลอิสระ
อืม
สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันมาจากพวก พืชผักที่เรากินเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะครับก็คือพวกไฟโตนิวเทรียนต์นะไฟโตนิวเทรียนต์เนี่ยซึ่งมันมีอยู่จำนวนมากนะเรารู้จักสารต้านอนุมูลอิสระตัวที่สำคัญยกตัวอย่างเช่นวิตามิน อี
อาค่ะ
วิตามิน อีเนี่ยเรารู้จักดีมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวสำคัญและวิตามิน ซี
อา
เรารู้จักดีอยู่แล้วนะครับแต่พวกนี้เนี่ยเวลามันทำงานเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้ทำงานอย่างอิสระ มันเนี่ยมันทำงานเป็นวงจรนะครับมันจะต้องทำงานร่วมกัน
อืม เหมือนพึ่งพากันใช่ไหมคะ?
อ่าใช่ใช่เพราะนั้นเนี่ยเวลาถ้าเรากินวิตามินซีและเราไม่กินพวกไฟโตนิวเทรียนต์เนี่ยนะครับหรือเรากินไฟโตนิวเทรียนต์บางตัวมากจนเกินไปอย่างเช่นเบต้าแคโรทีน
ค่ะ
นะมากจนเกินไปในที่สุดเนี่ย มันรับอนุมูลอิสระมาแล้วนี่นะครับนะฮะมันก็ตัวมันเอง มันจะทำให้ไอ้โมเลกุลพวกนั้นเนี่ยปกติแต่ตัวมันเนี่ยกลายเป็นอนุมูลอิสระ
ค่ะ อืม อา
เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องส่งอนุมูลอิสระเนี่ยต่อไปให้กับไอ้พวกไฟโตนิวเทรียนต์ตัวอื่น
ค่ะ
นะโยนกันไปทอดๆเหมือนเขาเวลาเขาทำทำพนักคนงานที่เขาโยนปูนกันนะ
อืม ค่ะ
นะเขาทำงานเป็นทอดๆทอดเพราะนั้นเนี่ยเราจะต้องเข้าใจกลไกในเรื่องของ อนุกรมของมัน
ระบบการต้านอนุมูลอิสระในร่างกายใช่ไหม
นะ นะฮะฮะเพราะฉะนั้นมันจะทำงานตัวเดียว ไม่ได้เราต้องกินอนุมูลไอ้พวกสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยหลายๆตัว
ค่ะ
นะครับเราจะไปหาได้ที่ไหนวิธีการง่ายๆเลยก็คือมันจะอยู่ในพืชผัก สารพัดสี วิธีการแนะนำเลยก็คือเราจะต้องกินผักผลไม้ที่มันต่างสีต่างกลิ่นต่างรส
อา
เพราะมันจะมี
ในหนึ่งวันใช่ไหมคะ ต่อวันค่ะ
เราควรจะเราควรจะเลือกนะ
หมุนเวียนกันไปค่ะ
ไม่ใช่เช้ากิน ผัดฟักเย็นกินฟักผัดอะไรทำนองเนี่ยนะไปตลอดเนี่ยเราก็จะได้ไอ้พวกสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยที่มันซ้ำๆแล้วในที่สุดมันก็จะเป็นอันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากินเนี่ยนะฮะให้แตกต่างหลากหลายนะทั้งกลิ่นทั้งสีทั้งรสเนี่ยเราก็ในที่สุดเราก็จะได้
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สารต้านอนุมูลอิสระพวกไฟโตนิวเทรียนต์เนี่ยที่มันครบวงจรของมัน
อืมค่ะ
นะเรามีพวกเครื่องเทศ
ค่ะอาจารย์
บางทีผมเรียกเครื่องไทย
อ่า
เครื่องไทย
เพราะส่วนส่วนใหญ่เป็นอาหารไทยที่ใส่พวกนี้ไปใช่ไหมคะ
<laughs> เวลาเราใส่เวลาเราตำพวกเครื่องเทศอะไรเครื่องไทยพวกนี้นะในแกงอ่ะ
ค่ะ
พวกนี้เราก็จะได้สารต้านอนุมูลอิสระที่ครบถ้วน
อืมอันนี้ก็ถือว่าเราทราบในเรื่องของไฟโตนิวเทรียนต์หรือพฤกษเคมีแล้วนะคะว่าว่าคืออะไรแล้วก็พบในอะไรบ้างนะคะทีนี้แน่นอนว่าที่อาจารย์บอกว่าอยู่ในพืชผักผลไม้แต่ว่าการทำงานในปัจจุบันหรือว่าคนปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ทานในส่วนของอาหารเหล่านั้นเนี่ยเป็นประจำเพราะฉะนั้นก็จะต้องไป
นะครับจะเป็นประโยชน์
พึ่งในเรื่องของอาหารเสริมบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้อาจารย์แนะนำว่าการทานอาหารเสริมอย่างไรให้ได้รับ อย่างมีประสิทธิภาพในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระเนี่ยค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่จำเป็น นะครับแต่ว่าไม่ได้ห้ามที่พวกเราจะไปเสริม นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราจะไปเสริมผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ย นะผมก็จะแนะนำเป็นบางตัวอย่างเช่นไอ้ตัวที่ให้ประโยชน์จริงๆเลยเนี่ยแล้วก็พบแล้วก็ยกยกตัวอย่างเช่นเรื่องของโอเมก้าสาม
ค่ะ
นะพวกนี้ก็ต้องถือว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณค่าค่อนข้างดีพวกแคลเซียม
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นช่วยเสริมกระดูกนะครับอย่าไปเสริมซะจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยเราเข้าใจว่าไปใช้แทนอาหาร
อืม
นะสามารถที่จะบริโภคได้นะไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเราอย่าไปบริโภคถ้าสมมติราคาแพงเกินไปเราก็บรรยะบรรยังหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ว่าไม่ได้ห้ามในเรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ค่ะก็ถือเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆนะคะในเรื่องของไฟโตนิวเทรียนท์ที่จะมีบทบาทในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระซึ่งถือว่าเป็นความเป็นเคล็ดลับที่อาจารย์วันนี้อาจารย์ยังถือว่าอาจารย์ยังหนุ่มมากๆนะคะในเรื่องของเอ่อการที่อาจารย์ได้ทราบข้อมูลต่างๆในเรื่องของโภชนาการในเรื่องของบทบาทต่างๆของสารพฤกษเคมีที่อาจารย์ได้พูดถึงเมื่อสักครู่นะคะสำหรับช่วงของ Dr.Winai Exclusive ดิฉันนุริซันมหมัดและรองศาสตราจารย์ Dr.Winai ดะฮลันก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่วง Halal Highlight ค่ะ อยู่กับซีน่าเช่นเคยนะคะ ซึ่งไฮไลท์ของวันนี้ค่ะ หลายๆท่านคงจะได้ยินคำว่าศาสนารับรองวิทยาศาสตร์รองรับ และวันนี้ค่ะเราก็ได้รับโอกาสนะคะ จากคุณวุฒิชัยวีระมาชา เลขานุการคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ และอีกหนึ่งท่านนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภราดรสุริพงศ์ค่ะ ทั้งสองท่านนะคะจะมาพูดคุยกับเราในหัวข้อดังกล่าว เอาเป็นว่าเราไปพบกับทั้งสองท่านเลยดีกว่าค่ะ
ในส่วนของกระบวนการการตรวจรับรองฮาลาลของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้สินค้าที่ขอรับรองส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของอาหารเป็นหลัก เพราะฉะนั้นความซับซ้อนและความยากในการตรวจจะไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ การที่เราเข้าไปดูในส่วนของวัตถุดิบแล้วก็กระบวนการเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ เราจะได้เห็นในส่วนของวัตถุดิบที่มีลักษณะเป็นชิ้นเป็นอัน เอามาแบ่งส่วนเอามาผสม แล้วก็สำเร็จออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองฮาลาลหรือไม่ได้รับการรับรองฮาลาล ตรงนี้การวินิจฉัยของผู้ที่เข้าตรวจรับรองฮาลาลเนี่ยสามารถที่จะวินิจฉัยได้โดยง่าย หรือว่าสามารถเห็นได้แล้วก็สามารถวิเคราะห์ได้ แต่ในยุคช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความซับซ้อนแล้วก็มีการขยายของสโคปการขอรับรองมาตรฐานฮาลาลมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนอกเหนือจากอาหารแล้ว เรายังมีในส่วนของสารประกอบอาหาร ในส่วนของเครื่องสำอาง และวิวัฒนาการของอาหารที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับกระแสหรือว่าให้เข้ากับเทรนด์ของโลกปัจจุบันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาหารออร์แกนิก อาหารคีโต หรือแม้กระทั่งในส่วนของอาหารเสริมนะครับ ซึ่งในส่วนนี้พอถ้าเราเข้าไปตรวจแล้วเนี่ยสิ่งที่มีความยากและซับซ้อนมากขึ้นก็คืออันดับแรกวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบเนี่ยจากช่วงก่อนสมัยก่อนที่อาจจะเป็นอาหารที่เราเห็นชัดๆเนี่ยมันก็เริ่มมาในรูปแบบที่ซับซ้อนละ เช่น มาในรูปแบบของสารประกอบ มาในรูปแบบของกลิ่น มาในรูปแบบขององค์ประกอบเล็กๆ ที่เราไม่สามารถดูได้ด้วยตาว่าฮาลาลหรือไม่ฮาลาลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนละสำหรับการที่เราจะออกไปตรวจ แน่นอนว่าในก่อนที่มีการตรวจเนี่ยเราก็จะมีการดูเอกสารอยู่แล้วใช่ครับ ก็จะมีการนำเอกสารมาตรวจสอบในส่วนของวัตถุดิบที่ใช้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการสกรีนขั้นแรกของเราอยู่ละ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยเราก็เริ่มที่จะต้องการความมั่นใจมากขึ้น เพราะเราไม่แน่ใจว่าสิ่งที่มันเข้ามาอยู่ในกระบวนการอาหารเนี่ยหรือเครื่องสำอางหรืออะไรก็ตามที่ขอรับรองฮาลาลเนี่ยมีความมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า เพราะว่าในการขอรับรองฮาลาลและการตรวจรับรองฮาลาลผู้ให้การรับรองอย่างพวกเราเนี่ยต้องมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยในการตรวจรับรองฮาลาลของเรานะครับ เราก็จะมีคณะตรวจที่เป็นคณะใหญ่ เราก็จะมีตั้งแต่กรรมการฝ่ายฮาลาล สองถึงสาม ท่าน เจ้าหน้าที่ของฝ่ายฮาลาล ต้องออกตรวจร่วมกับเราด้วย เพราะว่าเราจะต้องมา ช่วยกันดูในเรื่องของกระบวนการผลิตและวัตถุดิบแล้วก็เอกสารต่างๆ แล้วก็มีที่ปรึกษา ด้านศาสนา ที่เราก็ต้องเอามาร่วมในกระบวนการตรวจด้วย และที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันที่เราต้องขอเขามาร่วมในการตรวจก็คือเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วเราก็ได้ทำการร่วมมือแล้วเราก็ขอให้กับทางเจ้าหน้าที่ ได้ส่งนักวิทย์เข้ามาช่วยเราในการตรวจ ซึ่งในกระบวนการตรวจเนี่ยนักวิทย์สามารถช่วยเหลือเราได้เยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูในส่วนขององค์ประกอบของสารต่างๆ หรือแม้กระทั่งการให้คำแนะนำหรือแม้กระทั่งการนำ list ของสารเคมีต่างๆ เอามาดูและเอามาตรวจสอบให้หลังจากที่เราไปตรวจสอบแล้วว่าในแต่ละอันที่เราไม่สามารถ แยกแยะได้ว่ามันคืออะไรเนี่ยมีความเสี่ยงด้านฮาลาลมากน้อยแค่ไหน หรือแม้กระทั่ง ในบางธุรกิจหรือบาง บริษัทหรือบางโรงงานที่เราไม่มั่นใจว่าพอผลิตเสร็จออกมาแล้วมันจะฮาลาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเอาตัวอย่างเนี้ยส่งให้กับทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยช่วยตรวจโดยดำเนินการผ่านเจ้าหน้าที่ ซึ่งตรงเนี้ย ช่วยเราได้มากขึ้นทำให้เรามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกครั้งที่เรามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะการที่เรา ให้การรับรองเนี่ยมันก็จะ ทำให้มั่นใจทั้งผู้ให้การรับรอง มั่นใจทั้ง เจ้าของโรงงานเจ้าของธุรกิจ แล้วก็มั่นใจทั้งผู้ที่จะบริโภคต่อไปครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ในส่วนของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเราก็มีส่วนร่วมกับทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะครับในหลายๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องของด้านทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมนะครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยอย่างท่านท่านเลขาวุฒิชัยได้ได้กล่าวไปครับ เวลาปัจจุบันในการเข้าไปตรวจรับรองฮาลาลเนี่ยในอดีตเนี่ยอาจจะมองเห็นเนื้อเป็นเนื้อเนาะเป็นผักเป็นผักอะไรเงี้ยแต่ในปัจจุบันเนี่ยเวลาเราเข้าไปตรวจฮาลาลในในโรงงานเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยอาจจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงนะครับโดยเฉพาะในเทคโนโลยีด้านด้านการผลิตอาหารเดี๋ยวนี้มันก้าวหน้าไปมากเราเห็น plant based food plant based food ที่โดยเฉพาะที่เป็นสมมติเราทำอาหารที่เป็นเนื้อแต่จริงๆมันไม่ได้มาจากเนื้ออย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับดังนั้น ด้วยด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในการด้านการผลิตผลิตอาหารนะครับดังนั้นความก้าวหน้าในเรื่องของการตรวจรับรองเนี่ยก็ต้องก้าวตามไปด้วยนะครับทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์ก็ช่วยเหลือในทางด้าน การบุคลากรที่เข้าไปตรวจรับรองฮาลาลรวมไปถึงการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะครับในการตรวจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอลกอฮอล์เรื่องของ ดี เอ็น เอ เรื่องของเจลาตินนะครับหรือว่าในเรื่องของกรดไขมันต่างๆที่อาจจะปลอมปนอยู่ในอาหารโดยทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทั้งผู้บริโภคนะครับผู้ตรวจเองแล้วก็แล้วก็เจ้าของโรงงาน
เพราะว่ากระบวนการการปนเปื้อนมันมาได้ตั้งแต่การขนส่งวัตถุดิบเข้าสู่ไลน์เลย บางที เวลาที่เรา อาจจะดูเหมือนเป็นผักอะเอามาทำเป็นผักอบแห้งอะแต่เวลาก่อนที่ผักจะมาถึงอะเขาอาจจะ คอนเทนหรือว่าขนมากับพวก สุกรหรือว่าอะไรเงี้ยทำให้เกิดการปนเปื้อนข้ามหรือมันสกปรกจน จนไม่สามารถที่จะล้างออกได้มันอาจจะมี ดี เอ็น เอ สุกรติดเข้าไปแม้กระทั่งในกระบวนการการผลิต บางทีพนักงานอาจจะ รับประทานอาหารที่ไม่ถูกต้องตามหลักศาสนาทานข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วมือมันแล้วล้างมือไม่สะอาด ดี เอ็น เอ พวกนี้ก็ติดเข้าไปแม้กระทั่ง ดี เอ็น เอ ของคนที่มือแห้งๆแล้วไปสัมผัสอาหารโดยตรงอ่ะหนังเหนืองอะไรก็อาจจะติดเข้าไป ตรงนี้วิทยาศาสตร์ ได้เข้ามาช่วยได้เยอะมาก
นอกจากเรื่องของการนำวิทยาศาสตร์มาใช้นะครับเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมก็มีส่วนสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาลนะครับปัจจุบันถึงแม้ประเทศไทยจะเป็นประเทศ ต้นๆในการส่งออกผลิตภัณฑ์อาหารฮาลาลไปสู่ต่างประเทศนะครับแต่ว่าถ้ามองในเชิงของ Market Share นะครับในเรื่องของการขายสินค้าไปต่างประเทศเรายังอยู่อันดับแค่ประมาณ ท้ายๆนะครับมูลค่ายังไม่สูงมากเพราะว่าเพราะว่าสินค้าที่เราส่งออกไปเนี่ยเป็นสินค้าที่ที่ไม่ได้มีมูลค่าเพิ่มมากนักนะครับหน้าที่หนึ่งของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลก็คือเข้าไปเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าต่างๆเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่เข้ามาขอรับรองฮาลาลแล้วทำอย่างไรให้เขาสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเขาให้มีมูลค่าสูงไปขึ้นไปได้อย่างอย่างในช่วงนี้เราก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของพวกสมุนไพรไทยนะครับสมุนไพรเกี่ยวกับเรื่องสินค้าเกษตรไทยที่ปกติเราส่งส่งสินค้าผักออกไปขายเป็นผักทำอย่างไรที่เราจะสามารถทำผักหรือว่าสมุนไพรออกไปเป็นสารสกัดซึ่งมีมูลค่าสูงมากขึ้นนะครับรวมไปถึงเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับนอกจากตัวผลิตภัณฑ์เองแล้วเนี่ยทั้งผู้ประกอบการเองหรือพนักงานในโรงงานเองเนี่ยก็มีความจำเป็นที่ต้องมีการพัฒนา reskill แล้วก็ upskill ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้สามารถก้าวทันกับเทคโนโลยีในการผลิตนะฮะรวมไปถึงเรื่องของการ ส่งออกแล้วก็สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ส่วนของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยเราก็ไปช่วยในเรื่องของการพัฒนากำลังคนนะครับมีการบ่มเพาะผู้ประกอบการเรามีพัฒนาแพลตฟอร์มในเรื่องของ MOOC นะครับที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับเรามี Thailand Halal Academy นะครับที่เป็น ทา Academy ทุกวันพุธในการให้ความรู้ในเรื่องหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านทั้งเทคโนโลยีด้านด้านบัญชีด้านการบริหารจัดการแม้กระทั่งเรื่องของประวัติศาสตร์ต่างๆเหล่านี้นี่คือสิ่งที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลพยายามผลักดัน อุตสาหกรรมแล้วก็เศรษฐกิจฮาลาลของไทยให้ก้าวไปข้างหน้าได้ครับ
มีประโยชน์ในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดเชียงใหม่ผู้ให้การรับรองฮาลาลนะครับ ในส่วนนี้ก็คือเข้ามาช่วยเพิ่มความมั่นใจในเรื่องของการขอรับรองฮาลาลทำให้ผู้ที่ให้การรับรองฮาลาลเนี่ยมีความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งมันเป็นเรื่องของอามานะห์ความรับผิดชอบต่อทั้งมนุษย์แล้วก็ต่อพระเจ้านะครับในเรื่องของความเชื่อทางศาสนาเราเพราะฉะนั้นเราผู้ให้การรับรองเนี่ยเราต้องมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอน ด้วยกับสิ่ง ที่มันเป็นปัจจุบันเนี่ย คนที่หน่วยงานที่เข้ามาช่วยขยาย ขอบเขตของการรับรองให้ไปแตะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยก็คือศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผม อันนี้คือประโยชน์ที่เกิดจากฝั่งเรานะครับผม ในส่วนของผู้ประกอบการเนี่ยประโยชน์ที่เขาได้รับเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการได้รับการตรวจรับรองฮาลาลที่มีมาตรฐานอันดับต้นๆของโลกนะครับเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยถึงแม้เราจะไม่ใช่ประเทศที่เป็นประเทศมุสลิมแต่ว่าการตรวจรับรองฮาลาลของเราเนี่ยแล้วแลบที่เราใช้ในการตรวจรับรองฮาลาลของเราเนี่ยก็อยู่ในอันดับต้นๆของโลกการที่มีหน่วยงานจากศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเข้ามาเนี่ยทำให้เราได้ยกระดับมาตรฐานของการตรวจฮาลาล ที่เป็นมาตรฐานระดับโลกเลยนะครับผู้ประกอบการก็สามารถที่จะขายสินค้าฮาลาลได้อย่างมั่นใจนำรายได้มาสู่ผู้ผู้ประกอบการ และแน่นอนครับในส่วนผู้บริโภคผู้บริโภคก็จะได้มั่นใจแล้วก็ได้รับสินค้าฮาลาลที่มีมาตรฐานที่สูงในการตรวจรับรองฮาลาลแล้วรวมไปถึงในส่วนของประเทศชาติเนาะประเทศไทยก็จะได้ในส่วนของ สินค้าพวกนี้เมื่อได้รับการตรวจรับรองมีการค้าขายมีการออกส่งออกมีการขายขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นภาษีมันก็จะมาในรูปแบบของ รายได้ที่สามารถที่จะ เข้าสู่ประเทศไทยได้มากขึ้น
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะคะเป็นอย่างสูงที่ได้มาให้ข้อมูลและมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสำหรับช่วง Halal Highlight ในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถที่จะติดต่อได้ทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือท่านใดที่ต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการรับรองฮาลาลนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดค่ะสำหรับวันนี้ซีน่าต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมกับสองช่วงรายการที่เราได้นำเสนอไปเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยจะได้รับความรู้จากอาจารย์วินัยไปมากเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงเวลารับประทานอาหารซุฮุรที่ดีที่สุด คือใกล้เข้าเวลาซุบฮี ประมาณช่วงเวลาของการอ่านอัลกุรอาน ห้าสิบ โองการ โดยทั่วไปแล้วการอ่านกุรอานจำนวน ห้าสิบ โองการนั้น จะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ดังนั้นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการรับประทานอาหารซุฮุรก็คือช่วง สิบถึงสิบห้า นาที ก่อนเข้าละหมาดซุบฮี รายงานโดยบุคอรีและมุสลิม
รายการของเรานะครับยังคงออกอากาศทุกวันครับตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าอย่าลืมนะครับตื่นเช้าๆเตรียมกับข้าวกินข้าวซะฮุรกันเนี่ยเปิดช่องห้าเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้ค่ะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกับรายการวิถีรอมฎอนปีเก้าได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ